ผมถอยพี่พี่ทำอะไรน่ะ
ฮิว
อ๋อฮิว ผมเลือดเต็มเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
กดกดผิดตัวครับจะบินไปทางอื่น
พี่ต้องยืนเอ้ย
เอาเออเอาอีก
อุ้ย พี่พี่ต้องไม่หนี
โอ้โหนิดเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่านล็อกเหรอ
เอาอีกแล้วเฮียคุยคนเดียวอีกแล้วเพราะว่าไม่มีใครคุยกับเฮียเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เฮ้ยมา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 ตรงกลาง
อ๋อ เออ
พี่มา
พี่ว่านสู้ไม่ได
พี่ slow ให้พี่
้
slow ให้
สรุปพี่สรุปพี่ว่านแก
slow ให้
พี่สู้ไม่ได้
ล็อกหรือว่าแกขี้
เออลองกับอเลนดอร์ดิว่าไงนะ
นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาใหญ่เลยว่ะ เฮ้ย
ห้าว
เฮ้ย
ลองดิลองดิว่าไงนะฮะฮะฮะ
เลยห้าว
อ่าผมในตัวพึ่งเลย
เฮ้ย
พึ่งตื่นไม่มีใครตบมุกเลยฮะเฮ้ย
ไข่ไข่ใหญ่เบ้งนี่คือใครวะพี่
ว่านไงไข่ใหญ่เบ้งไงไข่ว่าน
อ๋อนั่นคือพี่ว่านใช่ไหมใครอะบิง
ไข่ใหญ่เบ้ง
อืมใช่
อ้าวงานหยาบไปใหญ่จะต่อยเขาก่อนนาทีหนึ่งเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแบกเองไกลเพชรแล้วก็พี่ทิวเดี๋ยวพี่ทิวพาไปกระทืบเองงั้นผมสั่งพี่เลยดีกว่านะไหนก็ได้ไหนแล้วใช่ไหมพี่ทิวแล้วเขาจะโอ้เขามีเล่นวงเล่นเวทด้วยเฮ้ย
สั่งเลยพี่ออกฟื้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขารังแกอ่ะดูดิเขามาห้าคนเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ๊ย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 
เฮ้ย โอ้โหจังอ่ะ
ถอยก่อนก็ได้นะพี่ถอยก่อนก็ได้นะ
พี่เขาเถื่อนเขาเถื่อนว่ะเขาเถื่อนเอ้
เข้ามาห้าเข้ามาห้าพี่เข้า
โอ้
ย
มาห้า
ยฮะเอาเลยเออ
รับลงเลยเอาเลยรับ
จะ
เออ
ลงเลยเอาเลยพี่
ตายมานะพี่จะตายมานะตายมานะ
พี่พี่
ผมไปสองสอง
พี่ไหวไหวไหวพี่ไหว
ถอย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 เอา
เอาไหวไหวเลยเลย
ไหวไหว
เอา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 
ไหวเลยเลยเอาไข่เบ้งก่อนไข่เบ้งก่อน
ในไหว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 ในจุกในจุกเอา
ไหวเหรอ
เอาไอ้ยาเตะมันคือใครวะนั่น
อ๋ออ๋ออุ้ย คิกซี
พี่เขา
่
เราเวทคืนไหมล่ะเราเวทคืนง่าย
เราเราเวทไม่ได้พี่ตัวเรามันไม่ได้เอามาเวทเลย
ไม่เอาเนาะ
เราต้องแบบปราณีตไปก่อน
โอเคได้
เฮ้ยอ๋อนี่เขาอยู่นี่
นี่นี่นี่
เขาอยู่สามอยู่สามอ๋อเล่นสามอ๋อเล่นสามอ๋อเล่นสี่ก็เล่นสี่เล่นสี่
เปิดเขามาสี่
เขาสี่ว่ะ
กันให้
ห้าห้า
ฮะเข้ามา เข้ามาทำไมกันเยอะขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ยสี่สี่แล้ว
เขาเดินห้าหรอ
เออเอ้ยพี่ทิวพี่พี่พี่ดูในป่าเลยพี่
สวย
อุ้ย
พี่เดินไปในป่าเลยเดินไปในป่าหมดเลย
โอเคครับ
ในป่าไม่ใช่ป่านั้นพี่ป่าข้างบนนี่ไงเขา
มันเป็นมุมมันเป็นมุม
โอเค
ดึงมาแล้วเนี่ย เอาพี่ออกล้างมานะเพราะว่าเขามีแก๊ก
อืมเอาดิ
สวยพี่พี่ขัง
ล้างแล้วไงล้างแล้ว
พี่ขังแหละ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโหโหดูเกินเออได้พี่ได้อยู่เอาพี่เอาอีคิวมาเหรอเฮ้ยพี่สู้เลยพี่สู้เลยพี่สู้เลยพี่ได้เลือดพี่เลือดสู้เลยสู้เลยเออพี่สู้ได้พี่สู้ได้เออเห็นไหมผมบอกพี่แล้วผมบอกพี่แล้วเห็นไหมเขาแบบอยากจะตบเราให้ได้เลยนะเนี่ย
อืม โอ้โห โอ้โห อืม อื ม
ทีมเขาโคตรเข้มอ่ะ
โอ้ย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 พี่กลับพี่กลับก่อน
ไอพี่พี่ถ้าพี่ตายไม่เป็นไรพี่ถ้าพี่ตายไม่เป็นไร
อืม
อืมตึงหรอ
อืมกลับอะไร
เฮ้ยในรับลงรับลง
อืมตึงหรอตึงหรอ
เอา
พี่โอ๊ตปราโมทเหรอโมดปราโมทนี่วับวับไปสองทีวับไปสองที
เอามาเตะ เออ เออ เออ
เขาอัดเลย นึกว่าเชียร์มวย
โอเคโฟร์เดินมาเลยโฟร์เดินมาเลยเอ้ยโฟร์เลื่อนน้อยแล้วว่ะโฟร์เลื่อนน้อยละ
เชียร์มวยนะ
ไอพี่จะไปแกล้งเขาเยอะเกินโอ้โหไม่ไม่เข้าฟาร์มไปเลย พี่สู้ได้นะพี่ลอง skill กดล้างเลยพี่กดล้างเลย
ล้างไปแล้วโทษที
เขาจะฆ่าพี่ได้เลยอะ
เอ้ยตรงนี้ไม่สบายแล้วโอ้จะบอกว่าตรงนี้ทางสบายไป
โอเค พี่กลับก่อนนะ
กลับเลยพี่กลับเลย
เฮ้ยตรงนั้นเล่นได้นะป่า
เฮ้ยทำไมเขาห้าวจังเลยเนี่ยเออ
ไอ้ป่ามันดูได้
เออ
เออพี่ว่าน พี่แอกแล้วเนี่ยต้องโดนหน่อยละ
เออ
เออ
ไม่เชียร์มวย
อ่าสบายพี่ผมเกิดแล้วสบายเลย
เอ๊ะ
เดี๋ยวนะ
ไหน
ที่พูดไปทั้งหมดนี้ไม่มีใครได้ได้ยินอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้ยินเลยมึงไม่ได้เปิดไมค์ไง
ใช่
เออ มึงปิดไมค์ทำไมล่ะแพนด้ามึงบ้าหรือเปล่า
เอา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 เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่พี่พี่มันมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
ไอ้สมุดม่วงๆอ่ะ
ช้อนอยู่
เฮ้ยเราไหวเราไหว
ช้อนอยู่
เฮ้ยเขาเก่ง
เราไหวพี่เราไหว
ไหวจัดหมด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 บ้าน
เกิน ไม่กลับบ้านเหรอ อืมโอ้โหเขาเอาจริงเกินว่ะพี่ทีวีต้องลงโปรลีกแล้วมั้งเนี่ยพี่ลงขนาดนี้เนี่ย
อ่า
เฮ้ยทำไมเขาเล่นกันสี่คนตลอดวะพี่พี่ดิว
อืม
เฮ้ยก็มาสี่อีกแล้วนะเนี่ยคนที่ตื่นนอนมา
แล้วอ่ะ
ว่านพี่เอาป้อมหมอไข่ใหญ่บิ้ง พี่ดิวพี่ตามเลยโอ้โหเดินตามไม่โดน
โอ้โหเนี่ยฟันพลาดอีกแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 พี่ดึงมาพี่ดึงไปเนี่ย
ตอนที่แล้ว
อืมอืม
พี่ไปพี่ไปเอ
อ
อนี่พี่ดิวบ้านไข่ใหญ่ไงพี่เดินลำบากเมื่อกี้นี้
ื ม ใช่ใช่ใช่
เขาเล่นหน้าเลยเหรอเนี่ยเราต้องแยกชอบรวมอ่ะเราจะแยกเขาต้องมาขวาเนี่ยเลยขวาคลิปเยอะไอ้ลูอี้ดักตรงนั้นได้เฮ้ยเตะเตะสองทีอ่ะอุ้ยอุ้ยกรีดเลย
เขารวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาก
เดี๋ยวไปเลยนะ อ่า
เดี๋ยวมาพี่ใส่ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอพี่กดล้างพี่ออกล้างมาก่อน
โอ้ยเกือบไปแล้วโหมันไล่กูว่าไอ้ไอ้ไข่ใหญ่แบ้งเหรอไข่ใหญ่มากเหรอ
เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
โอ้
อืม
เอาเลยนี่เอาเลย
โอ้โหโอ้
อืมอืม
เอาเลยพี่เอาเลย
นี่
เออโดนแน่เลย
อ่าอืม
เขาเปลี่ยนตัวแทงอะไรพี่เราต้องบุกแล้วเราต้องบุกแล้ว
เออเราเก็บเราแข็งหมดแล้ว
โดนแน่โดนแน่
เดิน
โดนตีแน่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 
เดินแหลม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่ยืนไว้พี่ยืนไว้พี่ยืนไว้ดิพี่พี่ต้องยืน
พลาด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 
เอ้ยอุ้ย
เอาเออเอาอีก
พี่พี่ต้องไม่หนี
โอ้ยนิดเดียว
พี่ต้องไม่หนีเมื่อกี้นี้
เอาเหรอโทษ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 เอาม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 าเมื่อกี้เลือดมันไหลแบบมัน
เฮ้ย อ๋อเลือดมันไหลใช่ไหมพี่พี่ตกใจไง
มันไหลมันไหลหนักเลยไงตกใจ
ไม่เป็นไรพี่พี่ ถ้าพี่ตายคือการเสียสละพี่เมื่อกี้เนี้ย
แม่โหด
ผมพาตีดังได้ปะ
เอาดาบเอาดาบเอาดาบ
อะไรนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมผม
เออ
split บนให้อ่ะผม split บนแล้วแบบให้มันแบบมามาลุมผมเยอะๆอ่ะมาลุมผมเยอะๆแล้วก็ตี
ได้ได้ลอกเอาไว้
dark ได้เลย
เผื่อพี่บ้านแกโดดไปไงไปเลยไปเลยไปเลยอ่ะแจ๋ว
อ่าโอเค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 เออ
แน่ อืมอืมอืม
อืม
สวยสวยครับสวยครับ
เออ
เฮ้
นั่นไง
ย
จึงจึงผี
เฮ้ยดึงเหรอ
มีให้มีให้มังกรตีป้อมเว้ย
เออพี่มังกรตีป้อม
เดี๋ยว
เออพี่พี่พี่
แน่
พี่โอ๊ตดึงไปไหนวะ
ไปยืนยั่วมัน
เดี๋ยวรอแป๊บเดียวมังกรจะตีป้อมแล้วไก่แตกแล้ว
เดี๋ยวนะ
โอเคจบตายป้อมแตก
เฮ้ยมังกรมังกรตายมังกรตายเอาเรากลางได้ปะกลางอ่ากลางเอาแตกแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
อ้าว โอ้โอ
นี่โปรลีกนี่ว่าโอ้ทรมานก็เกิน
้
เอาสามป้อมเลยเนี่ยโดนสามป้อมเลยนะ หนักแล้วเนี่ย
เออ เจอคลิปยักษ์คลิปยักษ์
<laughs>
ใช่ไปทำคลิปยักษ์พี่เราเกมแรกเราต้องเซอร์ไพรส์เขาหน่อยให้แบบมีคลิปตัวใหญ่ๆมายืนหน้าป้อม
อืม
โนอี
มาแล้วมาแล้วโอ๊ตมาโอ๊ตโอ๊ตลุยเดียวเหรอลุยเดียวโอ๊ตโอ๊ตลุยเดียวเหรอ
พี่โอ๊ตคนเดียวพี่โอ๊ตคน
โอ๊ตโอ๊ต
แค่มากับใครวะ
เดียว
ลุยเดียวลุยลุยเดียวลุยเดียวลุยเดียวก็ เอาอีกนะเอาอีกนะ
โอเคพออยู่ข้างบน
อุ้ยข้างหลังข้างหลังหลังหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปเอาไป
ถอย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  เออเฮ้ยได้
เขาเกิดนะเขาเกิดนะฮายาเกิดนะสวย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 
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
แรงมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปดักฆ่าให้อยู่ไหน
ดูนนนี่เออ
เอ้ยนนนนปิด
ไม่น่าพลาด
อยู่นี่เหรออยู่นี่อย่างนั้นเหรออุ้ยอุ้ยโดน
ตัวตัวอีกตัวอีกตัวอีกตัว
เอ้
แรงจัง
ยไอ้ใจร้าว
เฮ้ยไม้
ใจร้าวมา
โอ้โห
อื
มันแรง
ม โอเค
สบาย สบาย
สบายเหรอเอาไงป้อมนี้เลยโอเค
ไม่แรงเลยอะ แรงกว่านี้
ไม่ได้ความพี่
ปิดดันอ้าวจบแล้วแตกหมดแล้วถอยถอยถอย
เอาบอมแต่หรอว้ายอะไรซื้อของเป็นตัวเอง
อ่าบอกแล้ว
เออเออใช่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 
เราตีดาร์กเสร็จแล้วเราจะโถมเขาทันทีเลย
ดักดักดัก เออ
เอาให้หนักๆเลยโดนแน่
ทีมเราเหมือนโรคจิตว่ะ ทีมเราคือสะใจจัง
เอาหนักๆเลยเราจะโถมเขาให้สะสมเลย
แพนด้าจัดให้แพนด้าจัดให้
อุ้ยมา
เออ
เอายัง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 เอา
เป็นแข่ง
อ่าเนี่ยเนี่ยตัวเดียวตัวเดียวแก๊กตัวเดียวแก๊กตัวเดียวแก๊กดึงดึงวืดแล้ว
ยังเอายัง เอายังตรงกลางนะ เฮ้ยใจร้าวนะใจร้าวนะใจร้าวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวไหว
ผมได้พี่โอ๊ตผมได้
ใจร้าวด
ไหวไหว
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตดูดว่าวพี่โอ๊ตดูดว่าวพี่โอ๊ตตายแล้วพี่โอ๊ตตายแล้ว
ี ไปจะไปไหน จะไปไหนหายะเตะ
อะไรกันเนี่ย
อืม
นี่ไง สักหนึ่งที
โอ้ดอกเดียวหายเลยอ่ะ
เอาหนักๆเลยอื้อ
ไม่ให้นะอืม
ขออีกทีอืม
เกิดนะเขาเกิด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 
โอ้
เจ๋วอืมครบเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
เกิน
แม่แม่แม่
นุยป่าดีกว่าเดี๋ยวลมให้
คือพี่เล่นได้หมดเลยได้เมดได้ป่าไม่เผื่อมีคนอยากป่าอยากเข้า
อ๋อ
ไม่อยากไม่อยากพี่พี่เมดแล้วกันพี่เมดพี่เมดเอ้ยเอ้ยเอ้ยทันไหมน้องเมียวเมียว
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
ทันทันเอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมันไม่มีป่ามันไม่มีป่า
Let's go
โอ้ my god
ไม่มีป่าขอรีได้ไหมไม่มีป่า
Let's go
ไม่มีป่า
ป่าหา
ป่าหายไปแล้วมาเดี๋ยวลมให้
เฮ้ยเฮ้ยเขาใส่แล้วเหรอ
อุ้ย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 
เอาใส่แล้วต้นเกมฮีโร่เขาต้นเกม
เขาใส่มามา
โอ้
เป็นสอง
โหมา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ป่ามาป่ามาผมต่อยผมต่อยแล้ว
มาว่ะโอ้โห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 
โอ้ยทิปเปอร์เอ
มาห้าเลยเหรอ
เยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
โอ้ต้องยอมต้องยอมมาห้าตัว
ผมมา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 แต่ผมมาช้านะผมมาช้า
ไอพีทีสกิลเลย โดนดิเอ้ยโดนแล้วพี่โดนแล้วพี่
โอ้โหจังจังจังหนับจังหนับจังหนับ
โดนแล้วพี่
เออ
จังหนับเอ้
โดนแล้วพี่
เออผมก็
ย
มีล่าเออ
เอาเอาเอาตัวเอาตัวตัวถอยเหรอถอยเหรอ
พอเล็กมา แล้วเหรอ
อยากมีเดือดด้วยวะอยากมีเดือดด้วยวะ
โอ้ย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 
ไปเลยเนยเนย
ทัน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 
เจ็บจัดเจ็บจัดผมเนี่ยเจ็บจัด
พี่มาช่วยพี่มาช่วยพี่มาช่วย
ผมต่อยแล้วผมต่อยแล้วพี่ผมต่อยพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค นะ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 
เฮ้ย
standby รอ standby รอ
ได้นะจันจันฟีเข้าไปใส่ได้เลยนะ
ก็มาดิก็มาดิก็มาก็ฟิกมาใส่
เออแล้วแหละจันตายเลยโอเค
เออ เออ
เอ้ยแม็กมาแน่เลยว่ะ
น่าดีกูจะโดนไอ้เล้าลำได้ไงวะ
แม็กมา
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเข้าหาทิวเข้าหาทิว
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วนะ
ผมทำนะ
เข้าหาทิว
ถ้างั้นก็ตายไปในป้อม
เออเขิน
เอ้ย
อืมตายกับกูนี่แหละ
สวยสวย
ว่าอยู่นี่ว่าอยู่นี่
เอาเลย
สัตว์มาข้างล่างข้างล่างตัวเดียววะ
เอาเลยเฮียยิงเลย
มาแล้วครับเปิดอันติโซน
อืม ผมสปานให้
โดรนกันหน่อย
อื
เรียบร้อย
ม
ผมเดินเช็คให้ด้วยการเปิด
เอาว่ะ
เออ
ปลานี่ แบบอีสปอร์ต
เอาลอยขึ้นไปวะ
กระโดดดีโบ๊ะ
ยังไงเลย
อืม
ยิงสดงดเชื่อเบื่อดวง
ออกมาแล้วโอ้แรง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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่านล็อกก่อนพี่ว่านพี่ล็อกก่อน
เอาอีกแล้วเฮียคุยคนเดียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ใครคุยกับเฮียเลย
เฮ้ยมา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 ตรงกลาง
เออ พี่ว่านสู้ไม่ได้
พี่สโลให้พี่สโลให้
สรุปพี่
สโลให้
พี่สู้ไม่ได้
เออ
แต่นี้ก็รอรอพี่ว่านแกพุ่งมาแค่นั้นเลย
ไม่ต้องเข้าหา เวฟมาเพียบเลยกระโดดมาสิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องกันฟอร์เรนก่อนโอ้ฟอร์เรนตายฟอร์เรนตายสวยครับ
ฟอร์เรนเข้ามาเสิร์ฟ
ผมโดดเข้าไปแล้วบูม
เข้าอันติไปด้วย
โอ้มังกรกันก่อนตีมังกรตีมังกรโอเคเราจบแล้วเราจบแล้วพี่เราจบแล้วเขาตายเป็นสองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสิร์ฟโอ้ยเขายังกันป้อมเลย ดันน่ะ
ดันว่ะ
เราจะดันเราตีป้อมเลย โบ
อืม
โบไป เรียบร้อย
เออ
ปัดแรงๆจะไว้ใจ
ใจความ
อ่า
อย่างมาว่ะมาหลอด
เฮ้ยนี่มันไม่มีป่าด้วยแล้วมันจะน่ากันได้ยังไงวะเนี่ย
ตามเมื่อกี้นนท์ก็แบกนะจริง
พี่ว่านออฟใช่ป่ะพี่
ใช่ครับ
อ๋อโอเคพี่ว่านออฟเรนงั้นพี่ดิวพี่ก็โลมนั่นแหละ
ผมยืนผมยืนเลย carry แล้วกัน
โอเค
โอเคเอต้าก็ได้พี่ก็ดีนะ
โอ้โหตาตาเอาอะนนมันพ่อมาพ่อความมั่นใจ
อะไรนะนักร้องประธานนักร้องนนทบุญประธานพี่ว่านมึงเอาอีกแล้วนะพวกมึงเนี่ย
เอาเอาเอา
เฮ้ยพี่พี่พี่
ไปถอยถอยถอยพี่ถอยพี่ดิว
ถอยเหรอโอเค
โอ้ต้องไปละต้องไปละมาเดี๋ยวไปช่วย พี่อย่าเพิ่งตาย
อือหือ
ป้อมไปเหรอ
ป้อมเลยสี่ตัวเลย
โอเคผมไปเองนี่ไงพี่ว่านมาแล้วพี่ว่านมาละ
เอาอีกเอา
จะตายหมดแล้ว
เอาเอาเอาว่านเอามัน
ตาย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 
ว่านเข้าไปเข้าไปเลย
พี่ว่านโอ้โหเต็มเลยเบิ่มเบิ่มเลยผมถอยพี่พี่ทำอะไรนะ
ฮิว
อ๋อ ผมเลือดเต็มเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
กดผิดตัวครับจะบินไปทางอื่น
ไปดี
ช่วยช่วย
ไปดีกว่า
อยู่ไหนกัน
เอาเหรอ
ทะลึ่งเหรอ
เอาเหรอ
ไปเลยพี่ยิวครับเลย ไปกันเลย ไปกันเลย ไปกันเลยเอ้าเหี้ยแล้วมันโดดมา
ไม่ได้กลับหรอก
เออผมไม่กลับหรอก เฮ้ยกูโดนตายอยู่ตายอยู่
อุ้ยเกือบตาย
ตาย
คนมันหลอยป่ะตกทางก็หลอยป่ะ จะหายแล้ว
หายแล้ว
ไปเลยเอา
ล่อซื้อเหรอ
เอากลาง
ตอนนี้ไม่ได้มีใครฆ่าพี่ทิวได้มั้ย
ผมใส่เลยไหมลองกับอเลนดอร์ดิว่าไงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาใหญ่เลยว่ะ เฮ้ย
ลองดิลองดิว่าไงนะ
แอบดีกว่าสิวิ เฮ้ยอีตายโอ้ยอีตายอีตาย เฮ้ยผมตายว่ะเยอะเกินเยอะเกิน เยอะเกินโอ้พี่วานมาไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่หนีเราหนีเฮ้ยได้หมด
หนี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 
พี่ตีเลยเออนั่นแหละ
เอาเหรอ
ผมมาพี่ผมมาผมมา
ถอยแล้วถอยแล้ว
เดี๋ยวยื้อเดี๋ยวยื้อ
ยื้อไว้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 นิดหนึ่งยื้อไว้แป๊บเดียวแป๊บเดียวยื้อไว้ยื้อไว้ยืนไว้ยืนไว้พี่ยิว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 เดินเดินถอยมาพี่ยิวพี่ยิวยืนถอยมาไอ้ไม้ไอ้ไม้ยกสามสวยสวยจัดสวยจัด เอาดิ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 เออเอาเอาเอา เอาไอ้ไม้เอาเอาไป ไอ้โดนเอ้ยเรือดำน้ำผิดเอาออกเดี๋ยวออก เออตาวะเหี้ยคนมันเลยว่ะเหี้ยเฮ้ยโอ้ยพี่ยิวเอาจัดอะเอ้ยเกินเกินเฮ้ยพี่ไม่ตายอีกเหรอเมื่อไรพี่ยืนไว้พี่ พี่ตายสองตัว
เกินต่อ
พี่ตายสองตัว ตายซะ ไปไหนวะไอ้คนไปไหนวะพอตายไปแล้วโอเค พี่ยิวยืนนานจัดอะยืนปีเลยเฮ้ยพี่เราเราแทงได้แล้วแทงเลยเข้าได้เข้าได้ไอ้ไม่ไม่เข้าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ตีดักตีดักก่อนตีดักก่อนพี่ตีดักก่อน
พี่ตีดัก
ตีดักอยู่ตีดักอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเคแต่พี่พี่ยืนยืนแถวนี้ได้ยืนยืนแถวนี้
โอเคโอเคแล้วไม่ได้ไป
เอรันดอร์เลยเอรันดอร์ตัวหลักใช่ไหมเอรันดอร์เนี่ยเอรันดอร์ เอรันดอร์ยังไง
เฮ้ยไอ้
ไปก่อนแล้ว
ไอ้ไอ้นี่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ตายรอตายรอ
โอเคโอเคดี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  เอาเฮ้ยไม่แข่งต่อนี่มาดิ โอเคโอเคเขาตายแล้วเขาตายแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วมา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  มามาจบกันได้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  แล้วแต่
ป้อมเลยสิ
อ่ะโอ้ยจบเลยแย่กูตายแล้วไปไหมตีป้อมหรือเปล่า พี่ตีป้อมเลยพี่พี่ดิวตีป้อมพี่พี่ตีป้อมพี่พี่ตีป้อมพี่เออเออพี่วันตีป้อมพี่วันตีป้อมเอาละความหวังของกูคือพี่วันแล้วเอาเลยพี่โอ้โห ป้อมแตก
เกือบไปแล้ว
พี่ทิวพี่ว่าแม่งยืนโคตรนาน
มันปลดปล่อยมันได้ปลดปล่อย เออหกสิบสามเหลือเจ็ดเชื่อ
ไว้นัดกันใหม่ได้ไหมผมผมชอบมากเลยวันนี้มันจริง
ได้เลยครับ
ได้
ครับเจสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับไปเร็ว
ขอบคุณด้วยนะเยเนยพี่นนท์ขอบคุณครับแล้วมาใหญ่เบ้งกันใหม่ครับ
ได้นะครับพี่ ไปใหญ่บี้กันใหม่พี่
ครับผม